สวัสดีครับทุกคนพบกับลุงเอจากช่อง Uncle A นะครับ วันนี้นะครับผมก็อยู่ที่สนามยิงปืนลำพองนะครับ เป็นโอกาสเหมาะนะครับที่วันนี้ได้มาพบเจอปืน ในตำนานอีกกระบอกหนึ่ง นั่นก็คือปืน Norinco นะครับ ถามว่าเป็นตำนานตรงไหนนะครับผม Norinco นะครับเป็นปืนที่ผลิตในประเทศเอเชียนะครับก็คือที่จีนของเรานั่นเองนะครับ ปืน Norinco กระบอกนี้เป็นขนาด 9 มม. นะครับตัวเดิมๆนะครับ น้ำหนักไกผมได้วัดดูแล้วเมื่อกี้นี้นะครับอยู่ที่ 5 ปอนด์เดี๋ยวจะวัดให้ท่านได้เห็นอีกครั้งหนึ่งนะครับ ปืนขออนุญาตนะครับผมปืนตอนนี้เคลียร์เรียบร้อยนะครับไม่มีกระสุนบรรจุในรังเพลิงนะครับ แมกกาซีนก็ไม่มีกระสุนอยู่นะครับ ขออนุญาต เคลียร์ปืนนะครับ หนึ่งครั้งปืนปลอดภัยทีนี้เรามาวัดน้ำหนักไกปืนดูนะครับให้เห็นชัดๆ เนี่ยครับ อยู่ประมาณนี้เลย 5 ปอนด์กว่า ครับ ก็ ถามว่าปืนกระบอกนี้เป็นสวัสดิการเมื่อปีไหนนะครับ ได้ถามเจ้าของอาวุธปืนแล้วนะครับย้อนหลังกลับไปแล้วนับได้อยู่ที่ปี 2535 โดยประมาณนะครับก็นับว่า 30 ปีแล้ว แล้วก็ถามว่าถ้ายังมีเหลืออีกไหมก็คงไม่มีแล้วนะครับปืนสวัสดิการก็ถือว่าเป็นตำนานของสวัสดิการ ข้าราชการไทยนะครับ ที่ ได้ครอบครองปืนกระบอกนี้นะครับ มันเป็นปืนที่ เหมือนของ ตัวแบบนะครับตัวแบบเหมือนของรัสเซียนะครับซึ่งเป็นกระสุนอีกขนาดหนึ่งนะฮะ แต่ว่า มีความแรงเจาะเกาะได้ เว้นแต่ว่าเป็นขนาด 9 มม. นะครับซึ่งหน้าตาเหมือนกันโอเคผมขออนุญาตหันมาแบบนี้นะครับเพื่อได้โชว์ให้ท่านได้เห็นชัดๆนะครับ เสื้อของผมดันมาเป็นสีดำด้วย ขออนุญาตบังแบบนี้แบบนี้ดีกว่านะครับผม ขออนุญาตหามุมกล้องนะครับ ตัวปืนนะครับเจ้าของได้ทำการ เปลี่ยนนะครับผมเปลี่ยนด้ามให้มีองศาเหมาะกับมือนะครับเพราะว่าของเดิมๆเขาเนี่ยจะเป็นองศาแบบนี้นะครับ จึงทำให้การเก็บมือเนี่ยไม่ถนัด แต่พอมีการเปิดองศาด้ามนะครับตรงท้ายอุ้งมือนะครับทำให้ จับถนัดมือมากขึ้นนะครับ มีความจับถนัดมากขึ้นแล้วก็ ดีไซน์นะครับผม เป็นการตกแต่งอะแล้วกันไม่ใช่ดีไซน์นะครับตกแต่งใหม่โดยการใส่รางนะครับผมราง ของคางตัวปืนเพื่อที่ว่าจะให้ใส่ไฟฉายนะครับ เพิ่มความสวยงามให้ทันสมัยมากขึ้น
จักรพรรดิของปี
นะครับ
5อะ เป็นมันอยู่กลางของ
ตัวนี้นะครับผมเจ้าของเก็บเดิมๆไว้ทุกอย่างแม้กระทั่งแมกกาซีนนะครับ นี่ มี number code ติดเอาไว้ นะครับ ไม่รู้ว่ากล้องมองเห็นหรือเปล่านะครับ เป็นโค้ดเลขนะครับ ก็ถือว่าเป็นปืนที่นะครับผม แสวงหาในนักนิยมปืนนะครับ เป็นปืนที่แสวงหากันพอสมควรนะครับ เพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่า มันมีความคลาสสิกอยู่ในตัวนะครับความคลาสสิกของเขาเนี่ย ซึ่ง มันเป็นคุณค่าทางจิตใจนะครับปืนรุ่นใหม่กับปืนรุ่นเก่าเนี่ยมันขึ้นอยู่กับความชื่นชอบนะครับ ตัวผมเองนะครับผมบอกได้เลยว่าผมยังชื่นชอบ ของแบบนี้เลยนะครับ ครับก็สำหรับคลิปในวันนี้นะครับหวังว่าคงเป็นประโยชน์ แล้วก็ให้ท่านได้ชื่นชมอาวุธปืนนะครับ ได้ไม่มากก็น้อยนะครับ ยังไงก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับขอขอบคุณครับ บ๊ายบายเนี่ยชอบนะ